ที่เนี่ยคือหมู่บ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆได้รับการขนานนามว่า Little China ของไทย ดินแดนแห่งชุมชนชาวจีนยูนานที่หลายๆคนเนี่ยอยากมาเที่ยวให้ได้สักครั้งหนึ่ง แล้ว เอฟบี แบตเตอรี่ พาเที่ยวก็พาทุกคนมาเที่ยวที่นี่กันค่ะ
I wanna crash my car tonight, 'cause I couldn't think about anything else. Oh, officer, I'm
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วค่ะที่บ้านรักไทย โอ้โห บอกเลยว่าครั้งนี้นะคะ เอฟบี แบตเตอรี่ พาเที่ยว พามาไกลมากๆ ฝ่าฟันมาแบบพันกว่าโค้งนะคะ ในที่สุดก็มาถึงเลยค่ะ พอมาถึงแล้วคือบอกเลยว่าอยากเก็บบรรยากาศให้ได้มากที่สุด เดี๋ยวไปล่องเรือกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าวันนี้บรรยากาศคือดีมาก หนาวไม่ไหวค่ะทุกคน ไปล่องเรือกัน
บ้านรักไทยหรือว่าบ้านแม่ออ หมู่บ้านที่มีเรื่องราวความเป็นมาอย่างยาวนาน อยู่ที่ตำบลหมอกจำแป่ ห่างจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ยประมาณ สี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เป็นหมู่บ้านสุดท้ายก่อนที่จะถึงชายแดนไทยพม่า ชาวบ้านในหมู่บ้านส่วนใหญ่เนี่ยอพยพมาจากทางตอนใต้ของสาธารณรัฐประชาชนจีน ในช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครองนั่นเอง บริเวณหมู่บ้านเนี่ยจะมีทะเลสาบที่เรียกได้ว่าเป็นจุดที่สวยงามของที่นี่เลยค่ะ นั่นก็คือจุดที่วันนี้เราจะพาทุกคนไปล่องเรือกันค่ะ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ทุกคนการล่องเรือคือเขาจะมีหลายเจ้ามากๆ คือทุกเจ้าก็คือสวยหมดเลยแล้วแต่เลือกได้เลยค่ะ แต่วันนี้เนี่ยเรามาของไร่ชาเฉินฟงนะคะ เป็นรีสอร์ทเขาก็มีรีสอร์ทด้วย แล้วก็มีเรือให้เช่าด้วย ก็คือจองได้แล้วแต่แต่คือจริงๆไม่ได้ fix นะ คือถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้ อยากจองเจ้าไหนชอบเจ้าไหนก็ได้หมดเลยค่ะ ที่เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ที่บ้านรักไทยอย่างเดียวนะคะทุกคน คือที่เนี่ยยังมีทุ่งบัวตองด้วย ก็คือจะเป็นดอกบัวตองที่แบบสวยมาก บรรยากาศด้านหลังนะก็จะเป็นแบบภูเขาเยอะแยะเลยค่ะ คือจะเป็นทุ่งบัวตองที่แบบสุดลูกหูลูกตาเลย คือทุกคนถ้าเกิดจะมาที่บ้านรักไทย อย่ามาที่นี่ที่เดียว คือแวะเที่ยวที่แม่ฮ่องสอนด้วย ซึ่งทางทีมงานของเราก็มาแล้วนะคะ ก็คือเก็บภาพบรรยากาศมาให้แบบเรียบร้อย เผื่อใครจะไปตามรอยก็สามารถไปตามรอยได้นะคะ ทุกคน คือบ้านรักไทยเนี่ยสามารถเที่ยวได้ทั้งปีเลยค่ะ คือความสวยงามของแต่ละฤดูเนี่ยจะไม่เหมือนกัน แต่ high season ก็จะเป็นช่วงนี้ที่เรามานะคะ คือช่วงปลายปีนะคะ ก็จะแบบอากาศเย็นอะไรประมาณนี้บรรยากาศก็จะดีค่ะ คือที่เนี่ยถ้าเกิดว่าฝนตกใช่ไหมตอนเช้าก็จะมีหมอก คือหมอกเนี่ยมีให้แทบจะแบบแทบจะทุกวันเลยค่ะ คือมาแบบแทบจะไม่ต้องลุ้นกันเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ที่เนี่ยเป็นที่เที่ยวแบบยอดนิยมมาก เราเช่าชุดใช่ไหมก็จะมีแบบชุดชงชาให้ด้วยค่ะทุกคนอ่ะไหนๆเรามาคนเดียวอ่าชนกับแม่ซื้อไปก่อน <laughs> บรรยากาศตอนกลางคืนไม่ได้มีแค่ล่องเรือนะคะจะมีเขาเรียกว่าตลาดเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศถนนคนเดินกันว่าเป็นยังไงค่ะ หุยชาหอมแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็มาถึงที่ตลาดกันแล้วนะคะที่บิวเกริ่นมาต้นๆว่าเราจะมาเดินตลาดกันเนาะคือตลาดสองข้างทางตรงนี้ค่ะก็จะเป็นแบบขายของฝากที่เนี่ยเขาจะดังเรื่องชามากๆเนาะเพราะว่าบนดอยเนี่ยมันจะอากาศค่อนข้างเย็นค่ะเราก็จะปลูกชาได้ชาที่นี่จะมีความหอมมากๆเลยค่ะเผื่อใครมาที่นี่นะคะต้องไม่พลาดเลยที่จะมาเดินตรงนี้จะเป็น feel แบบถนนคนเดินมีร้านอาหารมีของกินมีของฝากแล้วก็มีร้านเช่าชุดด้วยเผื่อใครอยากจะทำการบ้านคือดูร้านเช่าชุดตอนเย็นไว้แล้วก็เผื่อพรุ่งนี้เช้าก็จะได้แต่งตัวชุดสวยๆนะคะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะทุกคนของบ้านรักไทยนะคะเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าคือวันนี้เรามาถึงเนาะก็ค่ำแล้วไปล่องเรือแล้วแล้วก็ไปเดินหาตอนนี้คือหิวข้าวมากยังไม่ได้กินข้าวเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาเก็บบรรยากาศอีกทีนึงนะคะว่าจะสวยขนาดไหนตอนเช้าเพราะว่าเราจะแต่งคอสตูมแบบจัดเต็มเลยเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะขออนุญาตไปพักผ่อนก่อน สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนวันนี้คือเราตื่นแต่เช้าแล้วก็จะบอกว่าอากาศหนาวมากคือที่เราตื่นแต่เช้าวันนี้นะคะเหมือนที่เราบอกกันเลยเมื่อวานเราจะพาทุกคนมาล่องเรือชมบรรยากาศตอนเช้ากันคือบรรยากาศตอนเช้าคืออากาศดีมากๆเลยค่ะแนะนำว่าใครจะมาถ่ายรูปต้องตื่นแต่เช้านะคะคือไก่ขันแล้วเนี่ยนี่คือหกโมงนะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปเช่าชุดเพื่อจะได้แบบตรงธีมแล้วก็ใส่ไปแล้วก็จะได้เข้ากับบรรยากาศนะคะคือวันนี้ที่พักของเราเนี่ยคือไร่ชาเฉินฟงรีสอร์ทเนาะเขาก็จะมีบริการเช่าชุดอยู่ข้างหน้าเลยเดี๋ยวเราไปเช่าชุดกันแต่งตัวเขามีบริการแต่งตัวแต่งหน้าทำผมทุกอย่าง everything เรียบร้อยเลยนะคะเดี๋ยวไปเช่าชุดแล้วก็ไปล่องเรือกันค่ะ
เหมือนเกาหลีเว้ย
โทษนะคะ เดี๋ยวเอาอันนี้
มเหสี
มเหสี
มเหสีแต่งตัวให้
อ้าวนึกว่าใครนี่คือ เอฟ บี มาเช้ากว่าเราอีกนะเนี่ยเราว่าเราทำการบ้านเช้าแล้วนี่แต่งตัวเป็นใครคะเนี่ย
วันนี้ส่งตัวฮ่องเต้
อ่าฮ่องเต้
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขณะนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านรักไทย ซึ่งเป็นบรรยากาศที่สดชื่นมาก อ๋อ ว่าไงแม่นาง
วันนี้เสด็จพี่จะพาน้องไปที่ไหนคะเนี่ย
เสด็จพี่พาน้องมาล่องเรือ ชื่นชมบรรยากาศความสดชื่นของหมู่บ้านรักไทย
ตอนนี้คือเป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะทุกคนก็คือต้องสวมบทบาทนิดนึงเพราะวันนี้เราแต่งแบบแต่งเต็มมาก บิวกับพี่เดี่ยวก็คือมาในเขาเรียกว่าคอสตูมฮ่องเต้แล้วก็ฮองเฮา
ครับ ก็วันนี้ฮองเฮาพาฮ่องเต้มาเที่ยว
เดี๋ยววันนี้ก็คือเราพาทุกคนมาล่องเรือนะคะเมื่อคืนนี้เนี่ยเราสัญญากันไปแล้วว่าเราให้ทุกคนเห็นบรรยากาศตอนกลางคืนตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศตอนเช้าค่ะอากาศดีมากคือตอนเช้าคือสดชื่นมาก
ครับ
อากาศก็ดีนะคะฝนอัดปล่อยๆนิดนึงแต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างเรา
เช้าก็บรรยากาศหนึ่งนะครับ ตกดึกก็บรรยากาศหนึ่ง
ใช่
หมู่บ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ปรากฏร่องรอยทางวัฒนธรรมที่มีอัตลักษณ์ของชาวจีนยูนานไว้อย่างชัดเจนมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายมากๆการสร้างอาชีพภายในชุมชนที่ไม่ต้องไปไหนไกลบ้านแถมยังมีเอกลักษณ์ของที่เนี่ยก็จะไม่พ้นการดื่มชานั่นเองเพราะบ้านรักไทยเนี่ยชาวบ้านส่วนใหญ่เขาจะปลูกไร่ชากันเต็มไปหมดเลยค่ะ
มาถึงที่นี่นะคะบอกเลยว่าเมนูนี้ต้องห้ามพลาดเลยค่ะทุกคนก็คือสุกี้หม้อไฟยูนานนะคะแล้วก็ขาหมูยูนานนี่เลยค่ะแล้วก็มีหมั่นโถทอดเช่นเคยเนาะคือจะบอกว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่เก่าแก่มากๆเลยนะคะคืออยู่มานานแล้วแล้วก็เป็นที่ที่แบบว่าใครมาที่เนี่ยจะต้องมาเช็คอินที่ร้านนี้เลยและเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าสุกี้หม้อไฟยูนานกับขาหมูยูนานจะอร่อยขนาดไหนชิมกัน อร่อย อร่อยมากลองมากินดูนะคะ อร่อย นี่ก็คือบ้านรักไทยนะคะทุกคนคือจะบอกว่าสวยงามมากๆ คือบอกตามตรงเลยนะคะว่าคุ้มมากๆกับการเดินทางครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะฝ่าฟันมากี่โค้งนะคะ ทุกคนเห็นความสวยงามแบบนี้บอกตามตรงว่าหายเหนื่อยมากๆเลยค่ะ คือใครที่มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนนะคะ หรือว่าจะแวะมาเที่ยวเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าการเดินทางของเราเนี่ยเราก็ต้องใช้รถเนาะถ้าเกิดว่าแบตดีแบตอึดแบตทนนะคะ ก็บอกเลยว่าต้องนึกถึง เอฟ บี แบตเตอรี่นั่นเองนะคะ ซึ่งแบตเตอรี่ของเราในครั้งนี้นะคะ ก็คือ เอฟ บี Premium Gold นั่นเองค่ะ ที่ทำให้เรามาถึงจุดหมายปลายทาง แล้วก็ได้ชมหมอกสวยๆ แบบนี้นะคะทุกคน เอาเป็นว่าทริปหน้าเราจะไปที่ไหนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะกับ เอฟ บี แบตเตอรี่พาเที่ยวค่ะ